สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็แน่นอนนะครับเราก็มาแลก quest เหมือนเดิมนี่แหละนะครับผมประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 นะครับผมก็ไม่รู้แหละว่าจะได้อะไรนะแต่แหวนพ้นเนี่ยผมได้เยอะมากเลยกับคุ้มจิตนะครับผม ก็ไม่แน่ใจมากดตัวแรกเลย <laughs> คุ้มจิตเหมือนเดิม ตัวที่2ครับไป ฮึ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  เอ้ยยาก ตัวที่3ครับ ลุย3 3 3ตัวที่3เอาสิเอาสิ <laughs> หญ้าโอ้โหมันติดหญ้าเบิ้ลเลยวะ ตัวที่4ตัวที่4ไปไปไป ตัวที่4ตัวที่4ครับ4 4 4เฮ้ยคุ้มจิตจ้า ตัวที่5ครับตัวที่5ตัวที่5ตัวที่5ไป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 ตัวที่5ตัวที่5คุ้มจิตอีกแล้ว ตัวที่6ครับไป ไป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 ตัวที่6ตัวที่6หญ้าโอ้โหหญ้าบ่อยเว้ยวันนี้หญ้าบ่อยเว้ย ตัวที่7ครับ เฮ้ยตัวที่7นะครับตัวที่7ตัวที่7คุ้มจิตครับ ตัวที่8นะเว้ยตัวที่8ตัวที่8แล้วแป๊บแป๊บ8ตัวแล้วเนี่ยโอ้โหไวมาก8 <laughs> คุ้มจิตครับ <laughs> เศร้าใจนะครับผมเดี๋ยวเรายังเหลืออีก8ตัวเหลือตี้ครับเหลือตี้ใหญ่เหลือตี้ใหญ่ นะครับผม มาตัวที่9นะครับผม โอเคไปตัวที่9ตัวที่9ครับ9 9 9 9คุ้มจิตครับ ตัวที่10ครับผมตัวที่10ตัวที่10มาแล้วครับพี่น้องครับตัวที่10ครับ คุ้มจิตครับ ตัวที่11ครับผม11 11 11 11ตัวที่11แหวนพ้นนะครับ ตัวที่12นะครับผมตัวที่12นะครับผมตัวที่12นะ คุ้มจิตอีกแล้วครับ ตัวที่13ครับผม ตัวที่13นะครับ แหวนพ้นครับ ตัวที่14ครับผม ตัวที่14นะ14 14ยาครับผม ตัวที่15นะครับ โอ้เดินทางมาไวครับ15ตัวแล้วเนี่ย ตัวที่15ครับ แหวนพ้นนะครับผม และแล้วก็คือตัวสุดท้ายนะครับผม ก็ตัวสุดท้ายของวันนี้ ตัวที่16ครับผม คุ้มจิตครับผม ก็นะวันนี้รู้สึกว่าจะแจกหญ้าเยอะนะผม นะ ก็ หญ้าเทพน้ำเงินใสนะครับผม แล้วก็หญ้าสีเขียวคือหญ้าอะไรวะ หญ้าเทพครามหยกนะครับผมก็ประมาณนั้น ก็ค่อนข้างจะแจกหญ้าเยอะนะครับหญ้ามีแหวนพ้นมี คุ้มจิตนะ40 เปอร์มีไอเทมประมาณ3อย่างที่แบบได้นะครับผมก็ประมาณนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ดูกันอีกทีนะครับ patch ก็ต้องใช้คำว่า patch หน้า เพราะพรุ่งนี้วันที่20น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับผม ก็เราจะได้ patch ใหม่ นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคือ patch ใหม่ไงพรุ่งนี้วันพฤหัสเราก็มาลุ้นกันต่อใน patch ใหม่ นะครับผม patch ไหนๆหลังจากนี้ผมว่าน่าจะเหมือนกันแหละนะจนกว่าจะ สิ้น กิจกรรมนะครับผมก็ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจริงๆ